มายายไปยายมายายยกไปมันถือ
สวัสดีครับพี่น้องครับ อ๋อ พามาเบิ่งลานพญานาคที่เพิ่นว่าครับ โอ้งาม แต่ บ่น่ายังยังบ่ทันได้แล้วดีมั้งเนี่ย ครับ ยังบ่ทันได้แล้ววะ อืม โอ้ ถ้าแล้วคือยังงามคักอยู่พี่น้อง อืมแต่มื้อนี้ เรื่องยุงนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ ยุง โอ้อย่าว่าปากเป็นนะผมว่าตัว ตัวท่อแมงวันนี่แหละ คุ้มกัดอยู่เนี่ยโอ้ยหลายคัก เวลา บินต่ำกล้องก็ยังมีอยู่ อ่าโดนมือแถว โอ้ ตาย อือหือ อืม อือหือ ตามฮอดปาก ปาดยุงบินตามปาก ปาด ตายตายตายมันนี่นอนได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง บ่รู้ว่าอยู่นี่เป็นเป็นอิหยังกันแท้บ่นะ แต่ประมาณเนี้ย อืมจักหน่อยก็สิเติมน้ำที่เนาะ อันนี้เป็นศาลาแล้วเนี่ย เตรียมการไว้อะ ครับ อืมศาลาก็ที่
น่าจะต่อไฟได้ตรงนี้นะนะ
อืม
น่าจะติดไฟตรงนี้แม่นะ เนี่ย
ครับ
ไม่แน่นะตรงนี้จะเป็นไฟก็ได้เนี่ย เพราะว่าสายวางจากข้างล่าง
อืม แต่ว่าติดไฟคือจั่งเพิ่นว่าน่ะงามอีหลีล่ะ โอ้แม่นอยู่ดอก บ่แน่ครับบ่แน่ คันว่าไฟมีท่ออยู่ แต่อันนี้ อันนี้แกะบ่ได้บ่น่าแม่น คันว่าเดินสายมาแล้วก็ ต้องเดินไปจากข้างล่าง แล้วท่ออันนี้เดินมาหยัง อ่ามีนัยยะอีกแล้ว ครับเอาอันนี้ ปล่อยเป็นหน้าที่ของสถาปนิกเพิ่นครับ อ๋อศาลามีหลายระยะครับ ใกล้ไกล มีเบิดล่ะ บ่แม่นเฮ็ดแบบ แบบเดียวครับ อันนั้นคือใกล้ มีใกล้มีไกลอยู่ อืม ห้องน้ำทางพีบ่แล้วบ่ คนละเขตบ่เนี่ยอันนั้นโรงงานต่างหากบ่ฮึ พี่น้อง ต่างหากมั้งผมว่า โรงงานกับบริเวณวัดน่าสิคนละส่วน ฮ้วย ถ่ายมาจากข้างเทิงผมคือเห็นพญานาคองค์ใหญ่อยู่วะ อ๋อ แสดงว่าเป็นเห็นอันนี้ยาวต่อกันมาเป็น พญานาคองค์ใหญ่ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอ้ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้ว รับรองว่า งามแน่นอนครับ แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คหม้องใหม่ครับ อื้อฮือ งามครับ งาม
สร้างก็สร้างสองสองนะ สร้างนี่แหละพญานาคนี่ แล้วเขาก็จะมีชื่อมั้ง
อ๋อ งาม อืม บ่ธรรมดา ถ้ามีน้ำขึ้นมาแล้วนาคคือเกี้ยวขึ้นมาจากน้ำเลยเดะเนี่ย ป๊าด ดีครับ เราได้มาเห็นตั้งแต่ก่อน อืม นาคปกครับ นาคปกครับ พิมพ์นี้ผมหักบ่เคยได้เห็นจักเที่ยดอก อ่า เที่ยแรกครับ อาจสิพร้อมกันครับพี่น้องหลายๆคนนะแต่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นพิมพ์หยัง ผู้ใดรู้ก็แนะนำแหน่เด้อพี่น้อง บอก เอฟ ซี เราแหน่ ผมก็บ่รู้จักคือกัน ครับ บอกผมนำ โอ้ยาวไปพุ่นน่ะ โอ้ผมว่ามันเบิดซ้ำนี่แล้ว แสดงว่าน้ำเพิ่นบ่เอาขึ้นมาหลายแต่ว่าบ่น่าท่วมพญานาคหลายแล้วมั้งเนี่ย โอ้แต่บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ถ้าแล้วแล้วนี่รู้สึกรู้สึกเลยแหละ รู้สึกถึงความสวยงามครับ โอ้โหเห็นนี่ แต่ละอันเนี่ยจนบ่รู้ว่าที่เอาอันใดขึ้นหน้าปกเดีย มีแต่มุมงามๆครับไม่เห็นด้วยตาเปล่าๆนะ ตาเนื้องามทุกจุดเลย โอ้เหลียวเห็นเป็นภาพแล้วนะศาลาก็อีสีขาวที่นะครับตามเพิ่นวางแผนนะผมว่า อืม ป๊าดเจ็บบ่ได้มาเบิ่งพี่น้อง อืม ว้าว ป๊าดผมนึกว่าสุดอยู่แค่นั้น อืม อลังการอีหลีพี่น้อง ป๊าด ถ้ามีต้นไม้ต้นไรขึ้นนะ ครับ โอ้เป็นยังบุญครับ พระปางเปิดโลกครับผม เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดขุมทรัพย์ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพี่น้อง ครับผมมากราบไหว้บูชากันเบิ่งครับ โอ้ลูกมาเฮ็ด งามอลังการเนี่ยโอ้ สร้างไหม ฝีมือแบบสุดยอดเลยครับ ผมว่ามันสุดแล้วมีข้างหลังไปอีกพี่น้อง พูดล่ะ มองไงสร้างเพิ่นอยู่ โอ้ โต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  ปาด แค่นี้ก็ ปาดแล้วพี่น้อง ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ พาชมลานพญานาคสามีก่อนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ